สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงของปักหลังเนาะของเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยาถึง สามสิบ กันยาค่ะ ดูว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีโชคชะตาหรือดวงชะตาที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด หรือว่ามีอะไรที่คุณต้องรู้บ้างนะคะ คลิปการทำนายแบบนี้เป็น general reading นะคะ แล้วก็ยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกด้วย สำหรับใครที่มีจริตและพลังงานนะคะ ตรงกันกับผู้ทำนายก็เชิญรับชมและรับฟังค่ะ ผู้ทำนายขอไพ่หกใบค่ะ ไพ่ใบแรกหล่นลงมาในตำแหน่งที่หนึ่ง ซึ่งจะเป็นการวางไพ่แบบ Arrow Spread นะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งได้ The Justice ค่ะ ไพ่ตำแหน่งที่สองได้เป็น Knight of Pentacles นะคะ หรือว่าอัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่สามได้เป็น Two of Cups ค่ะ ตำแหน่งที่สี่ได้เป็น The Strength ค่ะ ไพ่ตำแหน่งที่ห้าได้เป็น Seven of Cups นะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่หกได้เป็น King of Cups ค่ะ สำหรับเพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ พลังงานโดยรวมที่หมอบิวสัมผัสได้เนี่ยก็ต้องบอกว่า สิบห้า วันหลังของเดือนกันยายนเนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์อะ ใช้ความคิดเยอะนะ เดี๋ยวเรามาขยายไพ่กันทีละตำแหน่งดีกว่านะคะ เริ่มกันที่ตำแหน่งที่หนึ่ง The Justice ซึ่งเป็นคำถามที่เราถามถึงวันนี้ว่า เอ่อ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย สิบห้า วันหลังเขาจะเป็นอย่างไร เขาจะนั่งคิดตลอดเวลาเลยค่ะ ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยจะกระทบกระเทือนหรือว่าไปกระทบกับใครไหม การวางตัวของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยใครจะไม่พอใจเราหรือเปล่า ดีแล้วหรือยังถูกต้องไหม สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยถูกต้องไหม มีใครไม่พอใจเราไหม เราไปกระทบกระทั่งกับใครไหม หรืออะไรแบบเนี้ย ใช้ความคิดนะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่สองเป็นอัศวินถือเหรียญ ตำแหน่งนี้บ่งบอกถึงสถานการณ์ของปัญหาแน่นอนว่าน่าจะคิดเรื่องของเงินเงินทองทอง การที่คิดว่าเงินทองเนี่ยจะได้มาจากไหน จะมอบให้ใครได้อีก หรืออะไรเป็นเรื่องของได้รับมาจากใคร แล้วจะเอาไปให้ใคร เป็นเรื่องของเงินทองที่จะใช้จ่ายอย่างไรนะคะ เงินทองเป็นสำคัญนะ ประเด็นคือ เอ่อ คุณอาจจะมีโปรเจกต์อยู่ในหัวเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากจะได้เงินนะคะ อ่ะ แล้วไพ่ตำแหน่งที่สามเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ตำแหน่งนี้กับปัญหาของคุณจะทำอย่างไรจะมีทางออกอย่างไรหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่าความ คิดของคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังสงสัยอะไรอยู่ก็ดีเนี่ย จะมีคนรักนะคะ คนในครอบครัวคนรู้ใจของคุณเนี่ยคอยให้คำปรึกษา คอยบอกว่าต้องทำอย่างไรนะคะ ดูเหมือนกับคุณก็มีเพื่อนคู่คิดนั่นแหละ ไม่ได้ถึงกับว่าแบบว่า alone มากนักนะคะ ปัญหาของคุณอะมีการคุยกันอยู่ตลอดเวลากับใครสักคนหนึ่งเหมือนคุณก็มีที่ระบายอยู่ และมีคนก็รับฟังคุณอยู่ พอสมควรเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่สี่ค่ะ The Strength เป็นไพ่บ่งบอกถึงเขาเรียกว่าความอ่อนแอหรือนิสัยที่เราต้องแก้ไขปรับปรุง ซึ่งผู้พยากรณ์เองก็มีนิสัยที่ต้องแก้ไขปรับปรุง พวกเราก็ต้องทำตัวแบบน้ำไม่เต็มแก้วอะนะคะ ก็ปรับไปได้เรื่อยๆ ก็ปรับไปเรื่อยๆอะ ปรับได้แค่ไหนดีที่สุดก็แค่นั้น ทีนี้ไพ่ก็ชี้ว่าดูเหมือนคนเกิดวันอาทิตย์ใน สิบห้า วันหลังเนี่ยระวังความอดทนที่ไม่ดีพอนะ ระวังความอดทนที่แบบว่ามันเหมือนกับปรี๊ดง่ายอ่ะ เออ ปรี๊ดง่ายอดทนไม่พอ ขี้เกียจจะทนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากจะแสดงออก อยากจะพูดอะไรออกไปที่มันเป็นความระบายความรู้สึกว่าสิ่งที่เราไม่พอใจ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังบางทีเนี่ยกระทบกระเทือนจิตใจผู้อื่น เพราะว่าคุณทนไม่พอนะคะ ยังคุณมีความอดทนน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่ห้าเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ เรื่องของเอ่อปัจจัยภายนอกหรือสิ่งที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ดีนักอะไรแบบเนี้ยนะคะ ที่จะมากระทบเราก็ต้องบอกว่าเนื่องจากคนเกิดวันอาทิตย์ตอนนี้ค่อนข้างมีโปรเจกต์อยู่ในหัวค่อนข้างเยอะ มีสิ่งที่อยากได้ใครมี มีสิ่งที่อยากซื้ออยากหาค่อนข้างมาก มีกิเลสอะไรในหัวเต็มไปหมดเลย มันมีโปรเจกต์สิ่งที่อยากจะเป็นอยากจะได้เนี่ย อันนี้กระทบคุณมาก ทำให้คุณอยู่ไม่สุขได้นะคะ เรียกว่าใช้ความคิดตลอด เพราะว่ามีสิ่งของกิเลสเหล่านี้มากระตุ้นจิตกระตุ้นใจนะคะ เหมือนถึงว่าบางทีเนี่ยมีงานหลายอย่างก็ได้ที่ต้องทำอ่ะ บางทีมันยุ่งยุ่งงาน ยุ่งต้องคิด ยุ่งต้องสะสาง หรืออาจจะเป็นของสิ่งของก็ได้นะ ของหรูหรา ของฟุ่มเฟือยอะไรที่อยากได้อย่างเงี้ย เนี่ยก็ทำให้คุณใช้ความคิดว่าต้องทำอย่างไรกับมัน จะต้องจัดสรรอย่างไรกับมัน ซึ่งคุณก็ไม่สามารถควบคุมมันได้มากนักนะคะ ต่อไปไพ่ตำแหน่งสุดท้ายก็คือไพ่ King of Cups นะคะ หรือว่าราชาถือถ้วย ผลที่จะเกิดขึ้นหรือว่า outcome ก็ต้องบอกว่ายังสวยๆอยู่ ยังดูสง่างาม ยังดูหรูหราอยู่คนเกิดวันอาทิตย์แต่ไม่อะในหัวมีแต่เรื่องเครียด คือภายนอกดูดีแต่ในหัวเนี่ยคือเต็มไปด้วยสิ่งที่ต้องคิดอะนะ การแต่งกายอะไรแบบว่าคนอื่นยังดูว่าเราโอเค แต่ในหัวเรามีความรู้สึกว่ายังไม่โอเคเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ ก็ ก็เป็นเรื่องของคนอื่นมองมากับ กับเรารู้สึกมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ภาพภายนอกของคุณยังดูปกติดีอยู่ในสายตาผู้อื่นมากๆนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าในใจหรือในหัวสมองคุณอ่ะ มัน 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 มันกำลังจะเร่งทำอะไรบางอย่าง เร่งคิด เร่งอะไรแบบนี้ เร่งสะสางสิ่งที่อยู่ในหัวประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็คือ สิบห้า วันหลังของเดือนกันยายนของเพื่อนๆคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันใหม่ในเดือนหน้านะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ